And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the
สวัสดีครับมาถ้าเกิดว่าใครได้ดู stream นะฮะ แล้วก็เล่นกับผมในการ stream เล่น FIFA Online สี่ ครั้งก่อนนะครับผมน่าจะทราบว่าผมผ่าทีมใหม่นะครับ นี่จัด squad ใหม่นะครับผมเป็นมิลานจริงๆ ตั้งใจตอนแรกว่าจะทำเป็น full บวกแปดเท่านั้นนะเนี่ยบวกแปดล้วนๆนะครับผมแต่ทำไปทำมา เฮ้ย เนี่ยมันมิลาน หก ตัวเลยนะเนี่ย เนี่ยกาตุโซปีโลนะครับโรนัลโดกาก้าโรนัลดินโญ่เชฟเชนโก้นี่คือ full full color มิลานหมดเลยนะครับ แม่ก็เลยคิดว่า เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราทำเป็น full เอ่อ color มิลานแล้วบวกแปดหมดเลย ยกทีมดีมะ ก็เหลือแนวรับ สี่ คนแล้วก็ประตูนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาตามหานักเตะ สี่ คนนี้นะครับ รวมถึงประตูด้วยนะครับ ที่เป็นบวกแปดแล้วก็เคยเล่นให้กับมิลานนะครับ ผมว่าจะได้ทีมชุดไหนโดยที่ไม่ให้เกิน เอฟ พี สองร้อยสิบห้า นะครับผมก็มีบางท่านที่แนะนำว่าให้เล่นแผนหน้าคู่ไปเลยนะครับ เอาเชฟเชนโก้เล่นหน้าคู่กับโรนัลโดไปเลยนะครับ แต่ลองเล่นแล้วมันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ <laughs> เออหน้าคู่ในเกมนี้ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ก็เลยต้องใช้แบบนี้นะครับเอาโรนัลโด อาร์ เก้า เนี่ยมาเล่นเป็นปีกขวาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เชฟเชนโก้ปีฮอตนะครับเป็นหน้าเป้าโรนัลโดปีกซ้ายกาก้ามิดฟิลด์ตัวรุกนะครับผมตัวรับกัตตุโซเจ้ารถถังนะครับแล้วก็อันเดียปีโลนะครับผมเป็นตัว deep lying นะทีนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าสี่ตัวนี้นะครับผมจะหาใครได้บ้างนะครับผมที่เป็นบวกแปดนะครับผมอ่ะ ขอดูที่ตำแหน่ง ประตูก่อนเลยนะผู้รักษาประตูก่อนเลยนะครับค้นหาแบบนี้เลยง่ายดีนะครับผมอ่ะประตูนะฮะ ตอนแรกเล็งดอนนารุม่าไว้นะครับตำไปตำมาเหมือนไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่นะตัวใหญ่ก็จริงแต่แบบเออไม่ค่อยโดนใจที่ผมไปสะดุดตานะ เนี่ยผมไปสะดุดตาจริงๆมีอยู่มีอยู่ในใจดอนนารุม่าที่เป็นปีรู้สึกจะเป็นปี live นะ ปี live อยู่ไหนวะมีบวกแปดมีคนขายบวกแปดอยู่แต่จริงๆอ่ะประตูอ่ะเอาไปบวกเองได้นะครับถ้าเกิดแบบไม่ได้รีบนะนี่มีคนขายปี live นะฮะปียี่สิบเอ็ด live บวกแปดอยู่นะครับ หมื่นหกพัน เดี๋ยวผมขอเปรียบเทียบนะเพราะว่าผมเล็งอีกคนนึงไว้นะครับผมเป็นเปเป้เลน่า เปเป้เลน่าปีไหนวะลืม <laughs> ปีปีไหนวะแป๊บหนึ่ง ปีนี้ปะไม่ใช่ สิบเก้า เอ ไม่ใช่ ยี่สิบ เอ ไม่ใช่เดี๋ยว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 ใจเย็นเย็นนี่ปะ อี บี เอส เออ อี บี เอส นะฮะ มีคนขายอยู่คนหนึ่งนะครับแล้วก็มีคนซื้อเพียบเลยนะครับมีคนขายบวกแปดอยู่นะครับ หมื่นสามพัน แล้วก็มีคนซื้อเพียบเลยทีนี้ ผมลองเปรียบเทียบหน่อย ดอนนารุม่าปี live นะครับยี่สิบเอ็ด live นะฮะดูที่ เอฟ พี ก่อนนะยี่อ่าสิบสองนะครับเปเป้เลน่าสิบสองแต่ว่าดอนนารุม่าเนี่ยสิบเท่านั้นนะครับก็ประหยัด เอฟ พี ไปนิดนึงนะ แต่ว่าถ้าเกิดดูกันที่บวกแปดนะครับผมดูที่บวกแปดนะ บวกแปดเปรียบเทียบกันนะครับผมเปเป้เลน่าแน่นอนต้องดีกว่าเพราะว่า เอฟ พี เยอะกว่าสองแต้มนะครับ สิบสองสำหรับประตูผมว่าผมว่าเกมตอนนี้เนี่ยเกม meta ตอนนี้เนี่ยสิบสองก็ไม่ได้เยอะนะสำหรับประตูนะไม่ต้องไปหาแบบว่าประตูหก เจ็ด แปดนะครับ เอฟ พี สิบสองผมว่ายังพอรับได้อยู่นะ ยังพอรับได้อยู่นะดูที่ประตูนะครับดีกว่าหลายอย่างนะครับผมว่าน่าจะคุ้มกว่าเดี๋ยวดู skill ออกมาสกัดโยนบอลเหมือนกันนะครับ แต่ว่าดอนนารุม่ามีระยะกว้างในการป้องกัน กว้างขึ้นในการป้องกันนะ อันนี้ skill นะครับผม ประวัติแน่นอนครับ เล่นให้ดอนอ่ามิลานเหมือนกันนะครับ มิลานนี่ แล้วก็ถ้าเกิดอนาคตผมทำ full ลิเวอร์พูลนะครับผมเปเป้เรน่าเนี่ยก็ไปใส่ full ลิเวอร์พูลได้นะครับผมว่า เล็งไว้ที่เปเป้เรน่าร่างนี้แหละ อี บี เอส นะครับร่าง อี บี เอส นะ ผมว่าจัดเลยดีกว่า นะ จัดเลยดีกว่าครับ หมื่นสามพัน ก็ไม่ได้แพงมากนะครับ บวกแปด ไป หนึ่งตัว ป้าบเข้าให้ เรียบร้อย ได้แล้วบวกแปดเปเป้เรน่า เอาใส่ทีมก่อน ใส่ทีมก่อนนะครับ อ่าตอนแรกใส่เป็น เดวิดซีแมนไว้นะครับผม เพราะว่าไม่คิดว่าจะทำเป็น full มิลานนะ อ่า ได้แล้วเปเป้เลน่าป้าบเข้าให้ ดู team color ตรงนี้นะครับ อย่างสวยเลยเห็นไหม เจ็ดคนแล้วนะครับ ที่เป็น overall บวกสองนะครับ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ มิลานเจ็ดนะฮะ team color มิลานเจ็ดนะครับผม จริงๆ เซนเตอร์เนี่ยมาดริดสองคนก็เป็น วารานกับลามอสนะครับ ก็ได้ buff เหมือนกันแต่บวกหนึ่งแต่ผมอยากจะใส่ full ให้หมดเลยนะ full มิลานหมดเลยนะครับ อ่ะ ได้ผู้รักษาประตูมาแล้วอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ เหลือ back four ครับ back four ตรงนี้นะครับ จริงๆผมเล็งไว้สองคนนะฮะ ผม save ไว้นะ เล็งไว้สองคนนะครับ ก็คืออเลสซานโดเนสตากับเปาโลมาลดินีนะครับ นี่สองคนนี้บวกแปดที่เป็น พี แอล เอช นะครับ แต่แต่จริงๆ เดี๋ยวเกมจะมีคลาสใหม่มานะครับ เป็นคลาสฮีโร่อะ ผมว่ามันน่าจะคล้ายๆกับ Royal Hero ป่ะ เออ อันนี้เป็น Royal Heroes นะครับแต่คลาสใหม่เป็น Heroes จะมาเร็วๆนี้นะครับ น่าจะวันพฤหัสนี้นะครับ แต่ว่า เล็งสองตัวนี้ก่อนนะครับ พอจะมีบวกแปดคลาสใหม่ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ ขอคลาสเก่าก่อนนะฮะที่หาบวกแปดได้นะครับเนสต้าเนี่ยผมสั่งซื้อไปแล้วนะครับ ราคาพอได้อยู่นะครับ เอ่อสองหมื่นสี่นะสองหมื่นสี่พัน เอ็ม นะครับเมาดินี่เนี่ยมีคนขายอยู่ห้าหมื่นเก้านะครับ ผมตั้งรับไว้สี่หมื่นแปดนะครับ แต่เขายังไม่ใจอ่อน <laughs> อาจจะต้องเอาเมื่อ เอาห้าหมื่นเก้าวะเดี๋ยวขอขอเปรียบเทียบดูนิดนึงนะ เอฟ พี ยี่สิบ เท่ากันเลยนะครับ เอฟ พี ยี่สิบ เท่ากันเลย แต่ว่าผมตั้งใจที่จะเอามายืนคู่กันเลยนะ เอามายืนคู่กันนะฮะ ความความหนานะฮะ ความหนาของ เอ่อเนสตาจะดีกว่านะครับ นี่เนสตามาตรฐานแต่ว่าเอ่อมาดินี่จะผอมหน่อยนะ ปีนี้ผอมหน่อยนะครับ แล้วสูง ร้อยแปดสิบหก ร้อยแปดสิบเจ็ด พอๆกันนะครับ แต่พลังเนี่ยพลังเกมรับนะครับ พลังอ่ะผมดู ซี บี นะ พลังเกมรับของมาดินี่จะดีกว่า เห็นไหม แต่ว่าเรื่องของสไลด์เนี่ยเด็ดเด่นโดดเด่นในในเนสตาเออเล่นพันเดี๋ยอย่าพัน <laughs> มงดีกว่าก็แบบมีบางอย่างที่ เอ่อมาดินี่ดีกว่ามีบางอย่างที่เนสตาดีกว่า แต่แต่ว่าโอเวอร์เท่ากันเนี่ยร้อยสิบสามเหมือนกันเลยนะครับ แต่ราคาต่างกันนะ ราคาต่างกันเลยนะฮะ ยังไม่ลงเลยฮะมาดินี่มาดินี่นี่ห้าสิบเก้าเอ้ยห้าหมื่นเก้านะครับผมอันนี้นี่สองหมื่นสามแต่มันยังไม่มีคนคนขายนะครับ ผมก็เลยว่า เอ๊ะเอาไงดีวะ แต่เล็งสองคนนี้แน่ๆนะครับ ดีไม่ดีนะผมแบบทำคลิปนี้ไปคนที่มาเห็นคลิปนี้นะครับ มีตัวที่ผมต้องการอาจจะแบบเอ่อใจดีเอามาขายผมหรือเปล่า หรือว่าจะอัพราคาขึ้น เห็นผมต้องการแล้วอัพราคาขึ้นหรือเปล่า เออ เดี๋ยวก็ ผมขอซื้อ คืนอันเนี้ยผมตั้งรับไว้แล้วนะครับสำหรับเนสต้านะครับ เดี๋ยวผมขอซื้อเอ่อบวกหกนะครับบวกหกไปตีเล่นๆก่อนนะ ขอซื้อบวกหกเมาดินี่เอ่อเนสต้านะครับ ไปตีเล่นๆก่อนนะครับ ส่วนเมาดินี่นะครับห้าหมื่นเก้าใช่ไหม ห้าหมื่นเก้าเหรอ ห้าหมื่นเก้าห้าหมื่นเก้า เอ่อ stat ร้อยสิบสามห้าหมื่นเก้ามันก็แบบอืมน่าคิดอยู่นะ มันก็น่าน่าเสียดายอยู่นะ แต่ราคามันก็ดูผันผวนนิดนึงนะครับเนี่ย กราฟมันก็ยังไม่ได้ลงมากนะครับ ผมว่ายาวๆไปก็ราคาประมาณนี้ปะ เต็มที่ลงสูงสุดผมว่าก็น่าจะประมาณสี่หมื่น สามหมื่น สี่หมื่นประมาณนี้นะครับห้าหมื่นเก้านี่ผมรับไว้เองแหละสี่หมื่นแปดนะครับ เอาไงดีอะ <laughs> เอาไว้ก่อนแล้วกัน บางคนแซวว่าพี่เก็บเงินไปทำไมเยอะแยะนะสามแสนสี่แสน เอ็ม เนี่ยเนี่ยผมใช้ทีแป๊บเดียวก็หมดแล้วห้าหมื่นเก้าไป เอาไป ป้าบเข้าไป ซื้อมาเรียบร้อยนะครับ แล้วทีนี้ผมไปยกเลิกก่อน เพราะว่าผมซื้อ อ่าผมซื้อเมาดินี่ไว้ด้วยนะ อยู่ไหนวะเนี่ย ซื้อไว้หรือเปล่าอ๋อไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อ เออไม่ได้ตั้งซื้อไว้ฮะ ตั้งซื้อแต่เนสต้าบวกแปดไว้นะครับ อ่ะได้มาแล้วสองคนนะครับ เซนเตอร์ ป้าบเข้าไป ขอลงทีมก่อนนะ เมาดินี่นะครับ ขอยืนทางซ้ายดีกว่านะครับ แทนวารานไป เออเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งวารานวารานอยู่ในทีม full color มาดริดผมด้วย ก็แมนยูด้วย เพราะฉะนั้นผมเปลี่ยนตัว ตัวสำรองดีกว่าวานวิสาก้าตัวนี้ อ่า อ่า แล้วก็เนสต้านะครับ แทนแม็กควายตรงนี้ไปก่อนสำรองไม่ได้ใช้นะครับยี่สิบเอ็ด อ่า เปลี่ยนนะครับ เป็น มาลดินี่ทางซ้ายนะครับเนสต้าทางขวานะครับ แต่ว่าเนสต้าเดี๋ยวไปบวกต่อนะครับ หรือไม่ก็เดี๋ยวหารับซื้อต่อนะครับ อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ดูเต็มๆนิดนึงนะครับ ก็เป็นเนสต้าบวกหกเดี๋ยวลองบวกเพิ่มนิดนึงนะ ถ้าฟลุกติดบวกแปดก็โคตรฟลุกอ่ะ ถ้าไม่ฟลุกก็เดี๋ยวตั้งรับไว้นะครับ นี่ได้ประมาณนี้นะครับ เอฟ พี ยังเหลือเฟือ ผมว่ายังเหลือเฟือนะ เดี๋ยวหาแบ็กซ้ายแบ็กขวาอีกผมว่ายังเหลือเฟือนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมใช้กวาราโดไว้นะครับ นี่กวาราโดเปิดได้มาเนี่ย เปิดได้จากกิจกรรมก่อนหน้านี้นะครับ เปิดได้บวกแปดมาแล้วก็โคลารอฟใส่ไว้ก่อนนะฮะ ก็เหลือสองคนนะครับผมที่เป็นยังไม่ใช่มิลานนะครับ ที่เหลือเป็นมิลานหมดแล้วเห็นไหม เหลือมิลานนะครับผมก็คือแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับ อ่ะเดี๋ยวไปหาต่อ เรามาดูที่แบ็กซ้ายก่อนนะครับ แบ็กซ้าย ดี เอฟ นะครับ แอล บี จริงๆผมเล็งเตโอเนเดสไว้แน่นอนนะครับ ตัวบั๊กเลยนะ เพราะว่าเตโอเนี่ยเคยเล่นกับมาดริดด้วยนะครับ คือผมสามารถเอาไปใส่ full color มาดริดนะครับผมกับมิลานได้สองทีมเลยนะครับ จะได้ซื้อตัวเดียวได้นะครับ แล้วก็ผมเล็งปีนี้ไว้ครับผม ยี่สิบเอ็ด พี แอล แต่ว่าปีนี้หายากนะครับ ผมไม่มีใครขายเลยนะครับ คือผมเล็งไว้หลายเดือนแล้วเนี่ย ผมตั้งรับไว้หลายเดือนแล้วเนี่ย ก็ยังหาไม่ได้นะ เปิดก็ไม่เจอนะครับผม ก็เลยต้องหาปีอื่นไปก่อนนะ รู้สึกผมจะมีปี ยี่สิบ เอ่อ มี มี สิบเก้า เอ อยู่หรือเปล่า ผมจำไม่ได้แล้ว เนี่ย สิบเก้า เอ ปีนี้อยู่หรือเปล่านะครับ แต่ผมไม่ได้มีบวกแปดนะ ผมยังไม่ได้ตีบวกแปดนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอดูปีอื่นคร่าวๆไปก่อนนะฮะ จริงๆถ้าจะใช้ เอออ๋อดาโลอ๋อดาโลดาโลดาโลแบ็คขวานี่หว่าดาโลเอาไว้ค่อยว่ากัน <laughs> อันนี้เอาแบ็คซ้ายก่อนดาเมียนดาเมียนก็แมนฟูแมนยูได้แล้วเนี่ยเออเดี๋ยวขอดูเตโอก่อนนะผมชอบเตโอ มีคนขายไหมปีไลฟ์ปีไลฟ์ไม่มีคนขายมีแต่เอ่อมีแต่ขายบุกเจ็ดนะครับถ้าแบบนี้เราตีเองดีกว่าถ้าขยันนะปีไลฟ์อ่ะ อืม เออว่ะ ไม่มีคนขาย ยังไม่มีคนขายบวกแปด มีแต่ปีเนี้ยปี G จี อาร์ นะฮะเดี๋ยวผมขอเปรียบเทียบกับ สิบเก้า เอ นิดนึง จี อาร์ กับ สิบเก้า เอ นะครับ เอฟ พี เอ่อสิบห้า กับ สิบสาม นะครับ สิบห้า กับ สิบสาม สิบห้า กับ สิบสาม มิลานมิลานมิลาน เอ้ยแต่ปีนี้เนี่ย เอ้ยปีนี้ใส่ color ปีนี้ใส่ color มาดริดไม่ได้ ไม่มี โอ้ปี สิบเก้า เอ ใส่ color มาดริดไม่ได้ว่ะ เออแต่ถ้าเป็นปี จี อาร์ นะปี จี อาร์ นะครับมาดริดมิลานได้สองทีม เออราคาก็พอสู้ได้หรือจะอาจจะตีบวกเองก็ได้นะครับ แต่ดูที่ พลังก่อน อุ้ย ดีกว่าเยอะเลยนะเนี่ย เอฟ พี มัน มากกว่าการสองแต้มนะครับ ปี จี อาร์ เออความเร็วหนึ่งร้อยสิบสำหรับ เอฟ พี สิบห้า ผมว่ามันมันน้อยไปไปหรือเปล่า <laughs> น่าจะมากกว่านี้นะ เอฟ พี สิบห้า อืมก็ได้อยู่นะเนี่ยดีกว่าพอสมควรนะครับดีกว่า สิบเก้า เอ นะฮะ เออว่ะ เล็งไว้ก่อนนะเล็งไว้ก่อนนะ นี่ไงผมมี สิบเก้า เอ อยู่นะครับแต่ยังไม่ได้บวกนะบวกห้าอยู่นะฮะคือไม่ไม่ใช่ยังไม่ได้บวกหรอกยังบูตีบวกไม่แตกเอ้ยตีบวกไม่ติด <laughs> ตีบวกไปหลายรอบแล้วยังไม่ติดบวกแปดสักทีนึงเนี่ยเตโอเขาบอกว่าตัวบั๊กเนี่ยติดติดยากนะครับเออซื้อดีกว่าไหม เตโอเอเนเดสครับ เออก็คงต้องเป็นปีนี้ไหม เอฟ พี ผมว่ายังได้อยู่แหละยังเหลือแหล่อยู่นะครับ ตราบใดที่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนโรนลโด อาร์ เก้า อ่ะเออ เนี่ยยังได้อยู่นะปีนี้ หมื่นสี่พัน นะครับผมซื้อเลยดีกว่า เดี๋ยวขอดูปีอื่นแป๊บนึงฮะมีบวกแปดขายไหม อ่าถ้าไม่รีบเนี่ยคือไปตีเองได้เนี่ย ถูกไหม อ่ะเอาเลยด้วยกัน หมื่นสี่พันครับซื้อมาเลยป้าบเข้าไป จัดมาเรียบร้อย โอเค ลงทีม แทนเลยครับผมโคลาลอฟออกไป ป้าบเข้าไปแบ็กซ้ายครับ เนี่ย ได้ เกือบครบแล้วนะครับเหลือแบ็กขวาตัวเดียว เตโอเอเนเดสนะครับทีม color ยังสวยเลย สวยงามเดี๋ยวเหลือบวกบวกบวกแปดเนสตาตัวนี้นะฮะ สวยว่ะ ต่อมาครับตำแหน่งสุดท้ายแบ็กขวา แบ็กขวาที่เกินๆไว้เมื่อกี้ว่าเล็งดาโลไว้นะครับ นี่ดาโล ดาโลปีนี้ก็น่าสนอยู่นะยี่สิบเอ็ด ยู ซี แอล แต่แมนยูตกรอบ เออแต่พลังก็แบบโอเคอยู่นะ เออแต่ว่า เอฟ พี สิบเก้านะครับ เฮ้ยผมลืมดู เอฟ พี ผมเหลือเท่าไหร่ อ๋อแต่น่าจะได้อยู่เพราะว่า กวาราโดเนี่ย เอฟ พี ยี่สิบเอ็ดเลยนะครับเนี่ยเหลือเพียบแต่ผมเผื่อๆไว้เดี๋ยวว่าผมอาจจะเปลี่ยนโรนัลโดตัวนี้ มาเป็นปีอื่นนะ อาจจะเผื่อๆเหลือไว้นะครับเพราะว่าเล็งโรนัลโด แอล เอช ไว้ <laughs> โอ้โคตรแพงเดี๋ยวให้ดู โรนัลโด แอล เอช นะครับผม แอล เอช บวกแปด สองแสน อันนี้ผมซื้อไว้อยู่หรือเปล่าเนี่ยผมจำไม่ได้ใครซื้อไว้หรือผมเองวะ <laughs> ไม่ได้ เออหรือว่าเอ้ยจะเอาเบคแฮมดีไหม เบคแฮม back to back ครับรู้สึกว่ามีคนขายเบคแฮมอยู่นะ เอ่อ อี บี เอส อี บี เอส เบคแฮมเบคแฮมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เบคแฮมเหรอเบคแฮมมาแทนไปเล่นปีกขวาไปเลยเบคแฮม ได้บวกแปดด้วยนะ นี่ เบคแฮม อี บี เอส มีคนขายอยู่ด้วยครับหนึ่งล้านล้าน M <laughs> สงสัยต้องขายหลายตัวก็จะได้ตัวนี้หนึ่งล้านล้าน M มาบวกแปดโอ้แต่เบคแฮมคือถ้าเป็นปี back to back นะถ้าเป็นปี back to back แล้วหนึ่งล้านล้าน M แบบนี้บวกแปดผมว่าผมอาจจะเก็บตังค์ซื้อเพราะว่าอะไรรู้ป่ะปี back to back อะเบคแฮมมันจะผมสวยนิดนึงอะอันนี้ผม skinhead หมดเลยเนี่ยที่เหลือเนี่ยร่างไอคอนร่างแคปร่าง อี บี เอส เนี่ยเป็น skinhead หมดเลยแต่เป็น back to back เนี่ยทรงผมเท่ดีอะ เออเนี่ย มันเสียดายถ้าถ้าเป็น back to back ล้านล้าน M ผมอาจจะตั้งใจซื้อเอ้แต่ราคาคงไม่ใช่แค่นี้ <laughs> อาจจะไปเอ่อหนึ่งล้านห้าแสน M ป่ะเออ หนึ่งล้านห้าแสน M อืมผมพูดหลักผิดหลักถูกก็ต้องขออภัยนะครับเดโกดาโลนะครับจะเอาดาโลดีหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ามีตัวอื่นดีไหม มีตัวอื่นดีกว่าไหมนะครับแบ็คขวา แบ็คขวา ปาบเข้าไป ขอลอง เอฟ พี น้อยๆนะฮะปีไลฟ์มีใครบ้าง เดี๋ยวเอาเอาออกก่อนเอาออกก่อน ปาบเข้าไปซัมบอต้าไม่เอาไอคอนนี่เปลือง ดาโลสิบเก้านะครับนี่ เนี่ยเล็งดาโลไว้นะแต่สิบเก้านะครับ อืมฟอเรนซี่เหรอ มีคนขายด้วยว่าฟอเรนซี่อเลสซานโดฟอเรนซี่ เอ่อ ขอดูก่อน มิลานได้ทีมเดียวครับที่ผมทำมานะ บวกแปด speed speed เท่าไหร่ ร้อยเก้าร้อยสาม skill เลี้ยงบอลได้รวดเร็วสำหรับ เอ ไอ อืม ดาโลปีนี้ล่ะ มีมีคนขายเพียบเลยครับดาโลปีนี้มีบวกแปดด้วยมีคนขายเพียบเลยฟอเรนซี่ฟอเรนซี่เหรอวะฟอเรนซี่ดีไหม ดูปีไหนดีฟอเรนซี่ มีคนขายเยอะเหมือนกัน เอ้ย นี่จะซัมบอตต้าซัมบอตต้าผมเคยมีบวกแปดปีนี้นะ ปี ที ที เนี่ยแต่ขายไปแล้ว ไม่คิดว่าจะกลับมาทำ ที ที ฟอเรนซี่ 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 สิบเก้า ผมมีคนขายเพียบเลยว่ะ ผมว่าต้องใช้ฟอเรนซี่นี่แหละ ดาโล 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 ยี่สิบ เอ ฟอเรนซี่เนาะ อเลสซานโด ฟอเรนซี่ครับ ปีไหนดี ถ้าเอา overall สูงสุดจะเป็นปี hot นะครับ แต่ว่า เอฟ พี สิบเจ็ด เลย อย่างเปลือง อ่า สิบห้า อี ยี่สิบเอ็ด ฮะ เอฟ พี สิบห้า ราคาหมื่นเดียวด้วย เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวเปรียบเทียบก่อน แป๊บหนึ่ง ยี่สิบ เหรอ ยี่สิบ ยู ซี แอล สองหมื่นสี่ เอฟ พี สิบห้า เหมือนกันนะครับ แต่ว่า อี ยี่สิบเอ็ด เนี่ย stat สูงกว่านะครับ เดี๋ยวขอเปรียบเทียบนิดนึง นี่ อี ยี่สิบเอ็ด ด้านขวามือ แบ็คขวาดีกว่านะครับ ดีกว่าว่ะ แต่ skill ล่ะ เหมือนกันเป๊ะเลย อืม อี ยี่สิบเอ็ด ถูกกว่าด้วยนะครับ แล้วมีคนขายอยู่ด้วยนะอ่ะเล็งเล็ง อี ยี่สิบเอ็ด ไว้นะ บี โอ อี บี โอ อี สิบสี่ ว่ะ ประหยัดเข้ามานิดนึง แต่ราคาแพง ห้าหมื่นสองพัน ฟอเรนซี่ สิบเก้า ไม่มีขาย ยี่สิบเอ็ด พี แอล เนี่ย ปีนี้หายาก ที บี ไม่มีขายครับ น่าจะมีขายปีเดียวด้วยเนี่ย อี ยี่สิบเอ็ด เอ้ย มีขาย สอง ปี แต่ อี ยี่สิบเอ็ด น่าจะเหมาะสุดนะครับ อ่ะ อี ยี่สิบเอ็ด ครับ จัดมา ขอดูอีกทีหนึ่งขอดูอีกทีหนึ่ง ความเร็ว ความอึด ความเร็ว speed ต้น มันก็ไม่ได้ร้อยสิบบวกนะครับ แต่ว่าพอได้อยู่แหละนะ พอได้อยู่ อ่ะ ผมเอาปีนี้นะครับ อเลสซานโด ฟอเรนซี่ครับ จัดมาเลย ป้าบเข้าไป เรียบร้อย เก็บเข้าทีม ใส่ลงทีม แล้วก็เดี๋ยวแทนกวาราโดครับ เอากวาราโดไปตั้งขาย ป้าบเข้าไป เรียบร้อย ขอดูสรุปภาพรวมนิดนึงนะครับ เน่ นี่ได้มาแล้วนะครับ บวกแปด เกือบ เกือบบวกแปดล้วนๆนะ เหลือเนสต้าตัวเดียว เดี๋ยวตีบวกเลย <laughs> แล้วก็สั่งซื้อไปแล้วด้วยนะครับผม ทีม color สวยๆ บวกสามบวกสามบวกสามหมดเลยนะครับ มิลานหมดทั้ง สิบเอ็ด คนเลยนะครับผม ทีมหลัก สิบเอ็ด คนนะครับผม สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม สวยงาม ได้ buff ให้ด้วยนะครับ แล้วก็จริงๆ เดี๋ยวตั้งใจว่าเดี๋ยวโรนลโดปีนี้ผมจะต้องเปลี่ยนนะ คือจริงๆ ก็ไม่อยากให้โรนลโดเล่นเป็น เล่นเป็นปีกหรอกเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าผมไม่ค่อยถนัดหน้าคู่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวอาจจะต้องไปฝึกซ้อมหน้าคู่แล้วก็มาเล่นเป็นหน้าคู่กันนะครับ โรเอ่อโรนัลดินโญ่ก็ขยับเล่นมาเป็นเอ่อมิดฟิลด์ตัวรุกนะ คู่กับกาก้าไปนะว่าน่าจะเหมาะขึ้นนะครับ น่าจะเหมาะขึ้นนะ ตัวนี้ก็เป็น deep lying ตัวหนึ่งแล้วก็เป็นตัวตัดเกมตัวหนึ่งนะครับ เหมาะเลยนะฮะมิลานนะ แต่เหลือแค่ปีกนี่แหละครับผม เดี๋ยวอาจจะต้องดูอีกทีหนึ่งนะ เปลี่ยนแผนเล่นหรือยังไงดีนะครับ ส่วน back four ได้ครบแล้วนะครับผมน่าจะตามนี้ เอฟ พี ยังเหลืออีกตั้ง สิบเอ็ด แต้มนะ สิบเอ็ด แต้มนี้ผมเผื่อไว้ผมจะเปลี่ยนจากโรนลโด อาร์ เก้า ที ที นะครับ อาจจะเป็น แอล เอช อะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ หรืออาจจะเปลี่ยนตัวอื่นเพิ่มนะครับ นะ แต่แนวรับน่าจะประมาณนี้นะครับผม อ่ะ โอเค เชฟเชนโก้ เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวว่ากัน <laughs> อ่ะ สุดท้ายนะครับ ขอลองตีบวกอเลสซานโดเนสตาครับผม ดูบวกรอบเดียว จะขึ้น เอ่อ บวกแปดติดไหมนะ ถ้าติดนี่คือมันโคตรฟุก เออ ร้อยหก โอ้โห เปลืองเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เป็นไรมีตัว มีแบบอะไรที่ไม่ได้ใช้อยู่นะครับ นี่ห้าร้อยห้าร้อย ห้าร้อย โรเบโตคาร์ลอสเก้าร้อยว่ะ ห้าร้อยชากิลี่อ่ะไม่ได้ใช้กับเก้าร้อยไม่เป็นไร ใส่ไปสี่ร้อย ปาบเข้าไป ขอใช้อะไรที่มีก่อนนะครับ จะได้เคลียร์ไปด้วยในตัว ร้อยสี่เฟส ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยห้าต้องร้อยห้า ลุคชอนี่ไม่ได้ใช้แล้ว <laughs> โละแมนยูแล้ว โละยี่สิบเอ็ด เออ ร้อยหกร้อยหก อ่าซื้อเอาก็ประมาณสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยห้าร้อยนะครับ อ่าซื้ออีกตัวหนึ่งนะครับ เรียบร้อย ร้อยหกร้อยหกไปไหนละหลุยดีอาร์สเก็บก่อน ร้อยหกอ่ะสตอยคอฟมา บวกเจ็ดนะครับอเลสซานโดเนสตา ดูซิจะยังไง ซื้อบวกหกมานะครับแต่ตั้งรับบวกแปดไปแล้วนะครับผมถ้าติดบวกเจ็ดก็จะดีนะถ้าไม่ติดนะครับก็ไปซื้อต่อหรืออาจจะไปตีบวกวันหลังนะครับผมไปหกไปเจ็ดอเลสซานโดเนสตาสุดหล่อของผม อึ๊บ <laughs> แทนที่จะเก็บบวกหกไว้ใช้ก่อนนะ โอ้ย แม่เจ้าโอ้ยทีเดียวรู้เรื่องเลยฮะ <laughs> เหลือบวกหนึ่ง เดี๋ยวกลับมาบวกสองต่อไม่เป็นไรก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวตั้งรับไว้แล้วกันนะครับสำหรับเนสต้านะเดี๋ยวก็เอ่อเอาฟูมิลานบวกแปดแบบนี้นะครับผมก็ยังไม่บวกแปดสักทีเดียวสิเหลือเนสต้าตัวเดียวนะครับเอาไว้เล่นกันใน stream นะครับแล้วก็เดี๋ยวลง rank เดี๋ยวจะฝึกให้ให้ชำนาญนะครับแล้วก็ไปฝึกแผนหน้าคู่นะครับจะได้เอาโรนลโดนะครับผมคู่กับเอ่อ เชฟเชนโก้นะครับหรือไม่ก็จะเปลี่ยนเป็นอินซากี้ได้นะครับถ้าเกิดว่าเล่นหน้าคู่นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับใครมีเนสต้าบวกแปดมาขายด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บวกต่อนิดนึง
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year.